ดูดิ เจมันยังไม่ได้กินข้าวมันไม่มีแรง โดน อะไรเนี่ย คิตตี้ อ่ะอันนี้เอาป๋องใส่เอาป๋องใส่ คิตตี้นะจ๊ะคิตตี้ ป๋า คิตตี้เอาไปเลย โอ้ยกางเกงสวยเลย
ไหนยุ่งกับใคร ตอนนี้นะคะเรากำลังจะเอาเสื้อผ้า ไปส่งที่อ่า บกส บริษัทเก้าเก้านะคะ แต่ว่ารถติดที่สองร้อยปี ทุ่มหนึ่งเนี่ยจะทันไหมเนี่ย อีกเหลืออีกสิบนาที จะทันไหมเนี่ย เออ รถโคตรติดวันนี้วันศุกร์ด้วย
ตอนนี้เราก็ถึงสถานีขนส่งรังสิตแล้วนะคะ เลทไป ห้า นาทีค่ะ น้ำหนัก สิบเอ็ดจุดหกแปด กิโลนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เพื่อนๆก็ไปกรอกข้อมูลส่วนตัวนะคะ จากนั้นก็ยื่นที่เคาน์เตอร์นะคะ ชั่งน้ำหนักของของสินค้าที่เราส่งนะคะ อ่า ค่าบริการนะคะ สองร้อย บาทค่ะ น้ำหนักก็ สิบเอ็ดจุดหกแปด กิโลกรัม นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ กลับบ้านค่ะ